สัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธาโส ติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
ทานส้มตำกับหมูแดดเดียว แล้วก็มี ผัดซีอิ๊ว
ภัตตาหาร ในวันนี้ มีเจ้าภาพสองคณะด้วยกัน ขอโมทนา เฮียไก่พิเชษ แซ่ล้อ วันนี้ได้ทำบุญอุทิศให้แก่บุพการี พร้อมกับญาติพี่น้องทำบุญอุทิศให้แก่บุพการี มีผัดซีอิ๊วมีส้มตำนะ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือสามเณรพีรวัฒน์ กรุกรำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5หรือเปล่า ปีที่5เณรได้ทำบุญวันเกิดในวันนี้ ได้ถวายปัจจัยมาเพื่อทำบุญจำนวน 5,000 บาท แล้วก็นำไปทำภัตตาหารเพล แล้วก็น้ำปานะเป็นน้ำอัดลมนี้ก็เป็น ปัจจัยของสามเณรพีรวัฒน์ กรุกรำถวายน้ำอัดลมแด่สามเณรทั้งโรงเรียน แล้วก็เป็นอาหารเป็นหมูทอดเป็นข้าวหมูทอด อันนี้คือ ภัตตาหารของสามเณรเพราะนั้นวันนี้เรามีอาหารหลายอย่าง นะก็ ให้สามเณรทุกรูปอนุโมทนาบุญ ร่วมกัน มีข้าวต้มอร่อยมากข้าวต้มนี้ นะฉันแล้วอร่อยข้าวต้มมัดนะไม่ใช่ข้าวต้ม อยู่ตรงโต๊ะตรงนี้ให้เราหยิบหนึ่งชิ้นนะหยิบหนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะไม่พอกัน นะนี่ก็ขอโมทนาเจ้าภาพทั้งสองคณะมาณโอกาสนี้
ด้านนี้จะเป็นหมูทอดกับ ข้าว หมูทอดกับข้าวสวย ส่วนด้านนี้จะเป็นส้มตำกับผัดซีอิ๊วสามเณรก็หยิบตามสะดวก นี่เป็นน้ำปานะถวายสามเณร